ครับ หลังจากหาเห็ดกลับบ้านนะครับ
เอาแป้งเก็บเก็บเก็บ
แปดโมงละเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะครับเรามีเห็ดถ่านถุงนึงกับเห็ดอันเห็ดระโงกกระตาหนึ่งครับแต่เราจะเอาเห็ดถ่านลงไปก่อนนะครับถ้าเราว่าว่าบ่ได้เห็ดระโงกครับเราจะเบิ่งสีหน้าแม่จะเป็นจังไดนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยังอยู่กับช่องนุชาลาชาแนลนะครับพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าไปครับไปลุ้นครับว่าสิมีบ่โอ้เห็ดขาวๆละลายขนาดเอ้เห็ดบักแพรอันนั้นนะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องเฮ้ยครับพี่น้องโอ้ใช่ละ
พี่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 ถ่าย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 ลูกพี่สิเอา
พี่พี่
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้พี่น้องโอ้
เอาถ่ายดีๆงามๆพวกเรา
นี่ครับพี่น้องมาพอดอนเห็ดแล้วครับโอ้ไข่ใหญ่เลย
ถ่าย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 
โอ้เอาเลยครับพี่น้องเอาเอาเลยครับพี่น้องเอาเอาครับพี่น้องเอาครับพี่น้องเอาครับพี่นาทีนี้เอาอย่างเดียวครับพี่น้องครับนาทีอุ้ยป่าเฮ็ดคักๆแถวนี้ดอกใหญ่ขนาดว่ะอุ้ยหามเลยเนี่ยทางไหนอ่ะโอ้พี่น้องไปครับพี่น้องสะอ่อนครับสะอ่อนโอ้เฮ็ดอันหลายขนาดพี่น้องมันเริ่มออกแล้วอ่ะนี่นี่นี่โอ้ยครับพี่น้องถ้ามันเป็นอะไรที่ที่ที่นักกว่านี้เป็นไข่บ่ค่อยนักมันบ่ถ้ามันบานออกจังเลยนะโอ้นี่ดิบ่แม่นบ่ไปครับพี่น้องไปต่อโอ้นั่นล่ะโอ้นี่ครับพี่น้องนี่
ดอกเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวไปทางถ่ายบัตรหลายๆถ่ายบ่ทัน <laughs> ครับพี่น้องครับเริ่มแจ้งแล้วครับ
โอ้หนูหัวเตือนลงกิน
มากับแม่บ้านครับ
เรียน
ครับพี่น้อง
ที่อย่างเธอน่ะ
ไปมันมืดเลยเฮ้ยแต่มือใดนี่เฮ้ยไอตีไม่ไหม้ได้นี่สมพ่ออันนั้นเห็นโอ้ยตื่นหล่นแล้วครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องโอ้โอ้ครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องพวกเรา
ฮะ
เนาะบ่ต้องเมื่อแหละ
เฮ็ดบอกนี่ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง
นุ้ยทำไมนุ้ย
โอ้พี่น้อง
มีตัวมาบ่
โอ้พี่น้อง โอ้ยสะอ่อน โอ้ เป็นโถขาลิง
เก็บหลักฐานแล้ว
โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง
เปลี่ยนอย่าเห็นเห็นข่าวพี่นุ้ยนุ้ยเอาเอาเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้เนาะเคลียร์ไว้
โอ้พี่น้อง
เอาให้เปลี่ยนเอาให้เปลี่ยน อย่าอย่าเคลียร์ให้พึ่งด้วย
ให้แดงไปเลย ให้แดงไปเลย
ห้ามเคลียร์ให้มันพึ่งเดี๋ยวได้ขาด
เขาสงสัย
อืม
มึงพี่น้องบัดกดถ่ายบ่เห็นโอ้ยพี่น้องเยื้องไฟมาจุดตกใจเว้ย มึงพูดเหรอ โบ รุ่นนี้ สี่ห้าแสนพูดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแต่เฮ็ดแล้วครับเบิ่งความลำบากเลยครับพี่มุ่นเลาะไปครับหาเฮ็ด อืม กลางคืนนะครับพี่น้อง บ่ถือว่าคืนนะครับตีสี่กูกลัว ไปครับเดินทางต่อ ตอนเข้ามาคือเห็นฮันดิ
ไม่มาไม่ถูก
บู
มันยังเวียนอยู่
ย
มันมืดอยู่
เขามาเขาไปเข้านี่เขาเข้าข้างมัน
บ่แม่นดอกยังบ่ออก
ไม่ได้ว่ายังบอก
ยังบ่ออกเฮาย่างเข้าไปกลับขึ้นมามันออก นี่
ตัวนั้นก็ต้องเอา
ครับพี่น้องเฮ็ดครับเฮ็ด
ตัวน้อยตัวน้อย
เอ้าค่อยคือย่างมาละบูยพวกเรา พวกเรา โอ้เห็นลูกแดงครับ ฟ้าห้องครับ เดินทางมุ่งหน้าเข้าไปหาเห็ดอีกครับพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นเอาไป
เริ่มเข้ามาในดงอันพ่อใหญ่พระนอนครับนี่ ครับพี่น้อง ข้างหน้านี่แหละครับ ไป นี่นะครับมองพระนอน มองเพิ่นอยู่เพิ่นนอน ตอนเพิ่นลงไปบ้านหนองยาวเพิ่นจะมาพักเซาเมื่อยอยู่แถวนี้ เป็นมองนอนเพิ่น มองขึ้นมองลงไปแล้วห้อยตีนเพิ่นล่ะ ครับมองมันนอน ป่าเปิดป่าละมาแถวนี้เพิ่นนอนนะครับ นี่แหละ นี่นะครับที่ มองนอนเพิ่นเลย เห็นพวกแดงบ่มีบ่แถวนี้ ห้วยบ่มีไฟแล้วบ่อยากเห็นด้วยนี่ ไปต่อครับเป็นร่องรอยเพิ่นเลยครับมันเป็น ขี้ครับพี่น้อง โอ้ยมืดอยู่เลียวบ่เห็นดอกนี่ ผมบ่ได้เอาโคมมานำ นึกว่ามันสิแจ้งแล้วเนาะเข้ามาป่ามันเลยมืด เดินทางต่อ
มาเป็นไง
ไม่ได้เอามาแบตมาเลย
โอ้แต่เสียหายหลายล้านเลยค่ะ
เอาหมอแบบเจ้านี่
เอ๊ะเขาก็บ่มี
สองดอก
ครับพี่น้อง
มาพี่แป๊บมามาพี่
กำลังออกตัวนี้ ไปเบิ่งโซนนั้นดูเฮ้ย
บ้าน
บ่เป็นหยังแป้งอย่าไปคิดย้านบ่บ่เป็นหยังดอก ปู่เรารักษาดีขึ้นหยังแท้
ครับเห็ดระโงกขาวครับ มื้ออื่นบานหมดนี่ครับทำนี่ เมื่อมื้ออื่นเลยตอนแรกกับบานเลยเนาะ ดูพี่น้องนี่ บ่แม่นเห็ดนะครับนี่
เขาคิดว่าจะห้องหมาเลยนะ
ไข่เป็ดครับพี่น้อง
ก็ยังว่าเราเห็นเขาเฮ็ดจังว่า
ไข่เป็ดครับไข่เป็ด
จะค่อยสิแล่นออกมาว่าอันท่าก่อนท่าก่อน
ดู ไข่เป็ดครับ นะครับมื้อนี้ทีมงานเราจะได้แยกย้ายจากกันนะครับพี่น้อง ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบไปมัน อุ้ยครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้ของเซียนเพิ่นครับ อืมบ่แม่นเห็ดระโงกหรอกครับนี่ครับ ไข่ห่านครับ
ใช่
<laughs> ไข่ห่านครับ
เอาเอาเนี้ยเอาเนี้ยลงไปอย่างทางคนขีดด้วย
อันไหน
คือในฝากถ่ายสดเลย
ไข่ยังไง
อู้ ตาไผตามัน
เนาะครับ หลังจากหาเห็ด กลับบ้านนะครับแปดโมงนะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะครับ เขามีเห็ดถ่านถุงนึงกับเห็ดอัน เห็ดระโงกกระตาหนึ่งครับแต่เราจะเอาเห็ดถ่านลงไปก่อนนะครับ ถ้าเราว่าว่าบ่ได้เห็ดระโงกครับเราจะเบิ่งสีหน้าแม่จะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งครับนี่ นี่เห็ดถ่านครับ ทางนั้นจะเป็นกระตานี่จะเห็นไหมครับ กระตานี่จะเป็นเห็ดระโงกครับส่วนกับเห็ด ขาแดงเห็ด นั่นครับพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเบิ่งอาการของแม่นะครับว่า เพิ่นสิว่าจังไดครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ทางบ้านเลยครับไปเดินทาง นี่ครับมาฮอดบ้านผมแล้วครับนี่เดินทางมานะประมาณ หกเจ็ดโลแล้วไป เดี๋ยวผม จะมาเซอร์ไพรส์แม่ครับ ผู้อื่นเขาเซอร์ไพรส์เงินเซอร์ไพรส์คำครับผมผมจะเอาเฮ็ดเซอร์ไพรส์นะครับ ผมจะบอกว่าเฮ็ดบ่ได้ได้แต่เฮ็ดถ่านนะครับ เอาเพิ่นเบิ่งสีหน้ามันจะเป็นยังไงครับพี่น้องนะครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้แม่ผมถือลงไปนะครับ ให้แม่บ้านถือลงไป เอาโคมเอาไปซ่านไว้ให้เรานะ ครับพี่น้องเอางับออกมา คืองับ มงับอันนั้นไป
หนึ่ง
เอา
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดมาก เฮ็ดมาเลย
<laughs>
อะไรสิว่าอะไรหรอ ว่าหาเฮาเลยแค่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ทา นี่
มาเบิ่ง
เฮ็ดทาน
เฮ็ดค่ะ โอ
แรงไม่ฝนตก้
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดทาน มันมา
เบิ่ง
สีหน้านะครับพี่น้อง
ฮะ
เฮ้ย
แดงบ่มีบอก
บ่มีเห็ดแดง
แค่นี้
เบิ่งสีหน้าครับพี่น้อง
ได้เลยสัน
ตาในรถ เด้อ
ได้ทำไปแล้วเฮ็ด ฮะ ไปใส่แพร
ไกล
ที่ไก่ใส่เอก นี่นะครับ พี่น้องก็ได้แต่นี้แล้ว
อันนี้ ไข่แดงบ่มี ก็บ่พาไปเอาสัน
มีเห็ดระโงกก็มีมีหลาย
<laughs>
โอ้
สีหน้าครับพี่น้อง
อืม
นี่นะเฮ็ดทาน
เศร้าเลยบ่ได้เห็ดระโงก
มาได้เห็นโลกเศร้าครับพี่น้อง นะครับเบิ่งโลกนะแม่
เห็ดระโงกเลย
<laughs> เดี๋ยวจะเบิ่งสีหน้าเปลี่ยนแปลง เบิ่งสีหน้า เบิ่งสีหน้าเปลี่ยนว่ะ พี่น้อง นี่ครับไข่ ไข่เต็มกระตาเลยครับพี่น้อง
บ่มี ให้ไข่แดงมาพาไปเอา
ครับพี่น้อง
บ่มี
นี่ น้ำกระต่ายนี่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ครับพี่น้อง นี่ เฮ้ย ครับพี่น้องไข่ครับ ไข่ครับ
ไก่มัน
ดอกยังบ่มี
ไปตีเลยที่ห้า
ตีสี่
อื่นพอดีนะ
โอ้ยคนเต็มป่า
ออก
เอ้ยเดี๋ยว นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเทนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวครับมาลุ้นกันนะครับเบิ่งกล้องนะ ใจ ใจจะ
กดนี้ออก
บริปะตีนเลยเปล่าอย่างเอาบุบบับบุบบับบุบบับ บริปะเอาตีนเลย โอ้เละเลย โอ้เละหมดครับพี่น้อง บูย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เกลือมาใส่ออกไว้
โอ้ พูด
บ่ได้หลายคือเขาเนาะ
อีกถุงนึงมาใส่ โอ้ยจักโลทำหนึ่งกันเลย ขี้ดินตัวนี้นะขี้ดิน ขี้ดินเห็นบ่ เพราะว่าเราบ่ได้อันนั้น เราบ่ได้เอาไปสร้างเบิ่งก่อนเนาะว่าได้จัก
จะเอาผ้าบางมาให้ไป
ผ้าบางนะ สี่โล ทั้งขี้ทั้งข่อยนะครับพี่น้อง